ตอนนี้โทนี่กลับมารีวิวอีกครั้งแล้วนะครับ กลับมา comeback ช่วงแล้วที่หายไปไม่ได้หายไปไหนนะครับ คือช่วงแล้วเนี่ยคือผมไปฝึกในเรื่องของการพูดการสื่อสารมานะครับ เพื่อที่จะมารีวิวอสังหาเนี่ยดีๆให้กับท่านผู้ชม คืออยากจะแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับ คือตอนนี้ชื่อตีเนี่ยได้เปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อโทนี่นะครับ เนื่องจากสาเหตุที่เปลี่ยนเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยก็มีทาง หมอดูนะครับเขาก็ได้ทักว่าชื่อนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยได้เปลี่ยน ทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ชื่อเล่นของตัวเองนะครับ ก็คล้ายๆเหมือนกับการเป็นเหมือนกับการ rebrand ของนั่นเองนะครับ โอเคแล้วครับ ไม่พูดมากทำเพลงแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบ้านหลังนี้กันนะครับ บ้านข้างหลังของผมเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ในโซนของแม่ริมนะครับ โซนเหมืองแก้ว อยากจะบอกงี้นะครับทุกคนทุกคนที่จะมาซื้อบ้านในโซนของแม่ริมโซนเหมืองแก้วโซนเนี่ยจะเป็นบ้านที่อยู่นอกชานเมืองนะครับสำหรับคนที่ต้องการบ้านที่เป็นบ้านสวนบ้านพักต่างอากาศเนี่ยผมแนะนำบ้านหลังนี้นะครับ เพราะว่าจากจาก location บ้านหลังนี้เข้าไปยังในเมืองเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าใครที่ต้องการเน้นบ้านในเมือง แบบว่าต้องการที่ ไปโรงเรียนเนี่ยเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีอย่างเงี้ย บ้านหลังนี้คือไม่เหมาะนะครับ บ้านหลังนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาพักต่างอากาศ เหมาะสำหรับที่จะมาเกษียณนะแล้วแถวนี้มันก็ไม่ได้ว่าไกลจากในเมืองมากมาย จากตรงเนี้ยไปยังบริเวณของตลาดสดเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบ สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะครับ เข้าเมือง สามสิบ นาทีโดยประมาณ รายละเอียดบ้านคร่าวๆนะครับ บ้านหลังเนี้ยคือเขาตั้งอยู่บนที่ดินเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางวานะฮะในส่วนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยสามร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอนนะครับ สาม ห้องน้ำแล้วก็มีห้องอเนกประสงค์อีกนะฮะแล้วมีครัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะพื้นที่ข้างๆนะครับ ตรงเนี้ยใครที่มาซื้อตรงนี้อยากจะได้พื้นที่เพิ่มเนี่ยก็สามารถ ครับก็เป็นเจ้าของเดียวกัน รวมๆแล้วที่ข้างๆเนี่ยก็เกือบประมาณ สองร้อย วา รวมทั้งหมดนะครับ ถ้าจะซื้อเพิ่มได้บ้านหลังนี้ก็คือมีพื้นที่เกือบหนึ่งไร่เลยนะฮะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงหน้าบ้านกันเลยนะครับ หน้าบ้านของเขาเนี่ยก็จะมีต้นไทรเกาหลีนะครับ เป็นแนวรั้วเนี่ยก็ทำให้มันดูร่มรื่นนะฮะส่วนตรงข้างหลังตรงเนี้ยก็คือจะเป็นโรงจอดรถโรงจอดรถเนี่ยจอดรถสูงสุดได้ถึงสองคันเลยนะฮะ เดี๋ยวตามโทนี่ไปดูด้านในกันนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์ยุโรปอังกฤษนะครับ เจ้าของเนี่ยเป็นฝรั่ง ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างเรื่องของวัสดุภายในเนี่ยคือของเขาเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ ตามโทนี่มาดูข้างในกันเลยนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จเนี่ยเราก็จะมาเจอกับห้องโถงนะครับ บริเวณที่เชื่อมมายังบริเวณภายในตัวบ้านนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น แบบ Open Plan นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเชื่อม ไปยังบริเวณต่างๆของภายในตัวบ้านตัวอาคารนะจะสังเกตว่าตรงนี้เขาก็ยังมี เป็นเป็นห้องรับแขกนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นเป็นห้องรับแขกค่อนข้างที่จะใหญ่นะตรงนี้ก็ยังมีเบาะหนังค่อนข้างที่จะสวยเลยนะผมชอบเบาะหนังนี่มากๆเลยนะครับ ส่วนตรงที่โทนี่ยืนตรงนี้มันจะเป็นโซนของห้อง living ห้องรับแขกนะฮะตรงนี้ เขาออกแบบเป็นแบบ Open Plan นะครับ สามารถที่จะเดินเชื่อมไปยังต่างๆ ภายในอาคารของตัวบ้านนะครับ ตรงนี้เขาก็ยังมีตกแต่งด้วยเหมือนแบบเตาผิงไฟของแบบ สไตล์แบบยุโรปอังกฤษนะฮะ แล้วก็ ตัวตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ยังมี โต๊ะรับประทานอาหารห้องนั่งเล่นนะฮะตรงนี้ก็ยังสามารถเดินเชื่อมไปยังบริเวณสวนของภายในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวถัดมามาดูตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ยังมีมุม นั่งอ่านหนังสือ นะตรงนี้เขาก็จัดตกแต่งออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ ก็เป็นสไตล์แบบอังกฤษเป็นแบบยุโรปนะ เดินถัดเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับ ก็จะเป็นห้อง dining ตรงนี้ก็จะมีโคมไฟนะโคมไฟเขาเนี่ยก็ออกแบบตกแต่ง ให้มันเหมือนออกแบบตกแต่งสไตล์ เป็นแบบอังกฤษนะทุกคนนี่ ตรงนี้ก็จะมีบาร์ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวยุโรปครัวฝรั่ง ตรงนี้เราสามารถที่จะมานั่งทำอาหาร นะแล้วก็จะมี ตรงนี้ก็จะมีซิงค์ให้สองหลุม ตรงนี้ก็ยังมี ไมโครเวฟเห็นไหมมีไมโครเวฟเตาอบ มี ตู้เย็นสองประตูของฮิตาชิให้เลยนะ ขนาดใหญ่มากๆเลยนะทุกคน ตรงเนี้ยถ้าใครที่ชอบทำอาหาร ชอบที่จะทำเป็นพวกเบสอาหารเช้า breakfast ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมาทำตรงนี้ได้เลย นะ ตรงวัสดุของพื้นตรงนี้เขาใช้เป็นเป็นกระเบื้องลายไม้นะทุกคน ในส่วนของกระเบื้อง ภายใน living เนี่ยเขาเป็นหินอ่อนนะมันก็ออกแบบให้อารมณ์ที่มันเรียบหรูนะ ซึ่งอันนี้ โทนี่ก็ดูแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับเขาก็ไม่ได้ว่าแต่งให้มันเวอร์วังอลังการเรียบหรูแต่ดูดีนะ ถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้อง laundry ก็เป็นห้องซักล้างนะครับ ตรงเนี้ย ก็เดินเชื่อมมายัง living เนี่ยเข้ามานิดนึงตรงเนี้ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตามโทนี่ไปดูห้องนอน ในโซนต่อไปกันดูนะครับไป มาเลยครับ โซนตรงนี้ผมชอบนะชอบมากๆเลยตรงนี้มาเดี๋ยวตามมาดูในโซนของห้องนอนเดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนนะครับอันเนี้ยเขาก็ตกแต่งให้มันเหมือนแบบสไตล์แบบยุโรปอังกฤษนะตรงเนี้ยเห็นไหม เมเจอร์ นะครับเอออยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนนะเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยตัวบ้านเขาเนี่ยก่อน่าจะก่อน่าจะก่ออิฐระบบบล็อกสองชั้นนะครับบ้านที่ลักษณะก่ออิฐบล็อกสองชั้นเนี่ยมันจะไม่ร้อนเพราะเขาจะบล็อกความร้อนจากภายนอกนะแล้วก็สามารถที่จะเก็บความเย็นและอย่างคือมันสามารถที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้โครงสร้างให้กับตัวบ้านได้ดีเลยนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนชั้นล่างสำหรับใครที่ มีผู้สูงอายุเนี่ย ก็ห้องนี้ก็เหมาะสำหรับ ท่านสำหรับพ่อแม่นะพ่อแม่เรานะครับหรือท่านผู้สูงอายุก็จะมีห้องน้ำ ในตัวให้นะครับ ในส่วนของห้องน้ำตรงนี้ก็จะมี rain shower นะฮะก็จะมี อ่างล้างหน้าให้ ในวัสดุที่เขาใช้ตัว ในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นหินหินแบบหยาบ ครับมันก็จะไม่ลื่นนะนะมันก็จะปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ถัดไปนะเดี๋ยวเราไปดูห้องนี้ ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่โทนี่ชอบนะครับห้องนี้ มันก็เป็นห้องอเนกประสงค์นะเราสามารถที่จะปรับเป็น ห้องนอนก็ได้นะครับหรือปรับเป็นห้องนั่งเล่นหรือจะปรับเป็นห้องทำงานแต่ถ้าเป็นโทนี่นะครับโทนี่จะเอาห้องนี้เป็นห้องทำงานนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างข้างหลังเห็นไหมเขาก็จะเห็นต้นไม้ เห็นบรรยากาศรอบๆของตัวบ้านนะก็เห็นสวนด้วยนะครับ ไปโอเคเดี๋ยว ตามโทนี่ไปดู ชั้นสองกันดีกว่านะฮะ ไปเลย จะตามโทนี่ไปดูข้างบนนะครับ โอเคก็ตรงนี้เป็นห้องเดี๋ยวนะขอแวะตรงนี้นิดนึงตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะครับ อ่าทุกคนอยากจะดูไหม นี่ อ่าตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของ สำหรับเก็บเครื่องมือของภายในตัวบ้านไป อันนี้ไปดูชั้นสองคืออยากจะบอกทุกคนงี้ก่อนนะว่าบันไดของเขาอะที่ขึ้นไปยังบริเวณชั้นสองเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะฮะแล้ววัสดุตรงนี้มันเป็นไม้ นะราวตรงเนี้ยเขาก็เป็นไม้นะครับเนาะการที่เขาเอาไม้มาใส่ตรงนี้แล้วก็เป็นกรงเหล็กอ่ะมันก็ทำทำให้ดูอารมณ์เป็นแบบ อังกฤษคลาสสิกนะตามตามความรู้สึกของโทนี่นะฮะ ตรงนี้เขาก็ยังมีจัดมุมสวยๆ ป๊อปสวยๆ นะตรงนี้ก็ยังมีชั้นวางหนังสือมี เก้าอี้นะตรงนี้ เราก็สามารถที่จะมานั่งอ่านหนังสือ หรือถ้าใครมีเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถเอ้ยแกนั่งตรงนี้รอ ตรงนี้ก็ได้นะ นั่งรอตรงนี้นะครับตรงนี้เขาก็ยังมี กระจกค่อนข้างที่จะใหญ่เพื่อที่จะให้แสงเนี่ยธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาภายในตัวอาคาร เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองข้างบนกันนะครับ พอเดินขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยตรงนี้วัสดุตัว ตรงนี้เขาจะใช้เป็นลามิเนต นะฮะ โอเคเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนแรกของชั้นสองนะครับ ก็จะมีเตียงขนาด king size หกฟุตให้เลยนะทุกคนแล้วตรงนี้ก็ยังมี กระจกนะครับกระจกบานเลื่อนเนี่ยค่อนข้างที่ใหญ่นะเราสามารถที่จะมองจากตรงนั้นเห็นวิว ของหน้าถนนหน้าบ้านเราเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นไม้นะครับ นี่ก็จะเป็นการตกแต่งแบบสไตล์ของฝรั่งนะครับฝรั่งเขาก็ชอบ ไม้ ถัดมานะครับอันนี้ก็จะมาดูห้อง Master Bedroom กันเลยนะ ห้อง Master Bedroom เนี่ยก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ เขาสามารถมองเห็น สวนของ บริเวณ ของในตัวบ้านเขานะตรงเนี้ย อย่างตรงนู้นน่ะถัดไปตรงนู้นก็จะเป็นคลองแล้วก็จะเป็นถนนนะครับทุกคน จะเป็นถนนนะตรงส่วนตรงเนี้ย เราก็ยังสามารถที่จะ ปรับนะถ้าสมมตินะถ้าสมมติใครที่ซื้อบ้านหลังนี้ไปเนี่ยอาจจะ ทำเป็นสระว่ายน้ำเพิ่มก็ได้นะครับทุกคนตรงเนี้ยทำเป็นสวนจัดให้มัน แล้วแต่สไตล์คนที่ คนที่จะมาซื้อเลยนะฮะถ้าเป็นผมนะผมก็จะอาจจะทำเป็นสระว่ายน้ำ นะแล้วก็ทำเป็นสวน มีที่ลงที่เล่นของเด็กนะฮะ ถัดมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet walk-in closet ก็ walk-in closet ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับทุกคน ถัดมาอีกนิดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเขาก็จะมี อ่างอาบน้ำให้ก็มี rain shower ให้ นะฮะ เดี๋ยวตามโทนี่ไปดู อีกห้องหนึ่งกันดีกว่า นี่ตรงนี้เขาก็ยังมี chandelier อ่า chandelier ก็จะเป็นแบบคริสตัลนะทุกคนแล้วก็จะมีแบบ เป็นโคมไฟแบบเทียนมันก็ให้อารมณ์ที่มันดู แบบยุโรปอังกฤษอะนะ ตรงนี้นะครับห้องนี้สามารถที่จะปรับเป็นห้องนอนก็ได้นะครับทุกคนหรือจะปรับเป็นห้อง home theater ห้องนั่งเล่นห้องอ่านหนังสือห้องทำงานก็ได้ นะบริเวณรอบๆเนี่ยก็ เป็นป่านะครับเป็นไม้ก็ให้อารมณ์ที่ดูออกแนวบ้านสวน ถัดเข้ามาตรงนี้นะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงบ้านชั้นบนนะตรงนี้มันจะเป็นในส่วนที่มันยื่นออกมานะฮะตรงนี้เราสามารถยืนยืนตรงนี้สามารถที่จะ เห็น ในห้อง living ด้านล่างนะก็สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนด้านล่างก็ได้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะว่าตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีสระว่ายน้ำเนี่ย เราก็สามารถที่จะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ กับคนด้านล่างก็ได้นะครับตรงนี้ นะ ก็จะสังเกตนะครับว่ารอบๆเนี่ยก็จะมี ต้นไม้ขนาดใหญ่ มองว่าเออมันก็ให้อารมณ์ที่มันดูรื่นรมย์แล้วก็ เป็นบ้านที่ต้นไม้เยอะนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวโทนี่จะพาทุกท่านไปดูยังบริเวณ ในส่วนของชั้นล่างกันนะครับว่าเขาว่าสวนเขาเนี่ย จะให้อารมณ์ฟีลลิ่งประมาณไหนนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบริเวณของสวนบ้านหลังนี้กันแล้วนะครับมาเดี๋ยวตามมาตรงนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับ ใน อยากจะบอกอย่างนี้นะว่าใครที่อยากจะได้พื้นที่บ้านเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจากโซนตรงนู้นน่ะที่ติดกับบ้านหลังนี้มีที่ดินที่เขาต้องการจะขายเป็นเจ้าของเดียวกันนะทุกคน เขามีที่ดินอยู่ประมาณเกือบสองร้อยวารวมๆแล้วเนี่ยก็เกือบ เกือบหนึ่งไร่เลยนะอ่านะฮะแล้วตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะถ้าเป็นผมนะผมก็จะทำสระว่ายน้ำถ้าใครที่ไม่ชอบสระว่ายน้ำก็สามารถจัดตรงเนี้ย เป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งนะแล้วก็อาจจะทำเป็น ที่เล่นจัดสวนก็ได้นะเพราะว่าบริเวณตรงนี้ วาง landscape วาง layout มาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะฮะจะสังเกตนะว่า ข้างหลังของผมตัวเนี้ยบ้านเนี่ยเห็นไหมก็คือบ้านเขาก็จะออกแบบมาให้ ประตูกระจกเนี่ยเปิดได้ทั้งสองด้านนะฮะ ก็จะทำให้ตัวอากาศเนี่ยมันไหล flow เข้าทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะฮะจะสังเกตว่าตอนนี้ มันก็จะได้ยินเสียงของนกเสียงของจิ้งหรีดเสียงของธรรมชาติซึ่งบ้านหลังนี้มันให้อารมณ์ที่มันอยู่แนวบ้านสวน นะครับอย่างที่ผมบอกไปในก่อนต้นรายการนะครับ คนที่จะเหมาะที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแนวบ้านสวนนะครับจะไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านอยู่ในเมืองนะครับคนที่เกษียณคนที่ผู้สูงอายุนะครับหรือคนที่อยากจะมีบ้านต่างอากาศดีๆสักหลังหนึ่งที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากเวลาเอาไว้มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับซึ่งบ้านหลังนี้ราคาเขาอยู่เนี่ยที่อยู่ที่สิบกว่าล้านเองราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับคือหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยแล้วโครงสร้างเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นหนามากเลยเพราะว่าบ้านหลังนี้คือคนที่เขาออกแบบเนี่ยก็เป็นฝรั่งนะครับเป็นคนฝรั่งซึ่งฝรั่งในการออกแบบบ้านเนี่ยเขาเขาโครงสร้างเขา ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ได้มาตรฐานอยู่ละนะฮะ ท้ายนี้นะครับ ถ้าใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อตามช่องทางด้านล่างนะฮะที่โทนี่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วดูนะครับว่าคลิปหน้าโทนี่จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบ้านหลังไหนในตัวจังหวัดเชียงใหม่อีกนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกัน แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
I can feel I'm changing. I don't know if I'll ever go back. All the ways that you make me, build me up on the things I lack. I don't ever wanna lose you now.